จิตตวิสุทธิเราศึกษาไปแล้วในส่วนของสมถกรรมฐานทั้ง40เป็นการทบทวนสั้นๆนะครับว่า จิตตวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งจิตคือสัมมาสมาธิคืออะไรครับ สัมมาสมาธิต้องตอบได้แล้วคืออะไร คือสมาธิที่ มีบริขาร7ห้อมล้อมอะไรคือบริขาร7ครับ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมา อาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติแสดงว่าถ้าเราเอาเหตุใกล้ที่สุดเลยก็คือสมาธิที่เกิดต่อจากสติปัฏฐาน ตรงนั้นเรียกสัมมาสมาธิโดยแน่นอนนะครับดังนั้นให้รู้ว่าสัมมาสมาธิคืออะไร แม้ว่าจะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเหมือนกันต้องมีบริขาร7ห้อมล้อมอยู่ ถึงจะเรียกฌานนั้นว่าสัมมาสมาธิ เพราะว่าถ้าเราเอาปฐมฌานอย่างเดียวเราจะเข้าใจผิดเพราะว่าการที่พระองค์แสดง ในเรื่องของสัมมาสมาธิในไหนครับ ใน สูตรไหนเอ่ย ในสูตรของธรรมจักรกัปปวัตนสูตรท่านแสดงสัมมาสมาธิว่าอะไรครับ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌาน ถ้าเราเข้าใจแบบนี้มีส่วนเหลือนะครับพระสูตรเนี่ย ส่วนมากเลยมีส่วนเหลือมากเพราะแสดงเฉพาะกับบุคคล ที่เป็นอุคติและเป็นวิปัญจิเป็นต้นนะครับดังนั้น การที่บอกปฐมฌานตรงนั้นเป็นต้นเนี่ยหมายความว่าต้องเป็นไปกับ บริขาร7ก็คือสัมมาทิฏฐิเป็นต้นนะครับไม่งั้นก็จะเป็นไปกับสมาธินอกศาสนา นะครับคราวนี้อย่างที่บอกว่าต้องมีสติปัฏฐาน4เป็นเหตุใกล้นะครับห้อมล้อมด้วยบริขาร7ที่เหลือ ต้องมีสัมมประธานเป็นปริขารแปลว่าอะไรครับนักบาลี ปริขาร โดยรอบเหมือนกันก็คือคล้ายๆกับว่าสัมมาประธานตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ เขาเรียกอะไรเอ่ย ทำให้เข้าถึงความเป็น ต่อเนื่องของกุศลเพื่อที่ถ้าเผื่อว่า กุศลไม่ต่อเนื่องเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในส่วนของผู้รู้อารมณ์เนี่ยก็คือวิริยะที่เกิดขึ้นแรกๆสืบทอดกับ ความเพียรที่เกิดขึ้นหลังๆตรงนี้เขาเน้นว่าเรื่องของสัมมาประธานเป็นปริขารนะครับ ต้องทำลายอภิชาและโทมนัสนะครับแล้วก็ต้องเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ก็คือเจตนาวิวัตตะ เรามาดูว่าฌานการเพ่งมี2อย่างก็คืออารัมมณูปนิชฌานนะครับเป็นการเพ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ไม่เปลี่ยนแปลงมีกสิณบัญญัติมีลมหายใจเข้าออกเป็นต้น ส่วนลักขณูปนิชฌานคือการเพ่งอยู่ในวิเศษลักษณะหรือปัจจัตตลักษณะของสภาวธรรมตามความเป็นจริงในทวาร6นะครับมีเรื่องของลักษณะลักษณะและก็อาการปรากฏเป็นต้น นะครับ เราดูว่าจิตตวิสุทธิมีสองใน ในหนึ่งคือสมถะสมาธิ ได้แก่สมาธิสองอย่างคืออุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ ตรงนี้ก็คือเป็นอารัมมณูปนิชฌาน ส่วนวิปัสสนาคณิกสมาธิได้แก่ คณิกสมาธิที่เรียกว่าลักขณูปนิชฌาน เราเห็นความแตกต่างของสองสมาธินี้ไหมครับ คำว่าอุปจารสมาธิกับคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิแปลว่าสมาธิที่ เฉียดฌานเฉียดอัปปนาเข้าฌานนะครับ แต่ส่วนคณิกสมาธิเป็นสมาธิที่ ขณะคำว่าขณะเพราะว่า เกิดต่อจากสติปัฏฐาน สติปัฏฐานก็คือรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่นิ่งอยู่ที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จึงทำให้การที่เราดูลมหายใจ หลังจากนั้นเราเพ่งโดยความเป็นอารัมมณูปนิชฌานหลังจากนั้นเรามาดูอิริยาบถได้ไหม ถ้าเรามาดูอิริยาบถสมาธิที่เราดูลมหายใจจะเปลี่ยนไหม ถ้าเคลื่อนไหว เปลี่ยนไหม จากที่เราเป็นอารัมมณูเพ่งแต่ลมหายใจอย่างเดียวเข้าออกโดยที่จิตไม่เพ่งอย่างอื่นเลย แต่พอเรามา อิริยาบถเดินโดยหายใจด้วยเดินด้วย รู้ไหวด้วย ถามว่าสมาธิเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแล้วเป็น ลักขณูปนิชฌานตรงนี้แหละ ถ้าเราเพิ่มทวารหรือเพิ่มอารมณ์ให้กับสติ แทนที่สติจะเพ่งอยู่บัญญัติอย่างเดียว เพิ่มอารมณ์ให้ แต่ถ้าผู้ปฏิบัติไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิไม่ได้ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาจะไม่ปล่อยอารมณ์ สมาธิของเขาเลย แม้ว่าจะเดิน ก็จะอยู่อย่างแนบแน่นอยู่ นะก็คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่มาทำอย่างอื่น เพราะอย่างที่บอกว่าการสำรวมอินทรีย์เนี่ยเป็นเบื้องต้นของสติปัฏฐานเนี่ย เขาจะไม่มาสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ว่าเขาจะมาใจเฉพาะอารมณ์กรรมฐานเขาคืออานาปานะ นะครับ ดังนั้นถ้าผู้ปฏิบัติสามารถรู้จักสมาธิสองอย่าง เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานกับลักขณูปนิชฌานด้วยสัมมาทิฏฐิ บุคคลนั้นจะสามารถถึงสติปัฏฐานนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ
แล้ว
ครับ
การยืนเดินนั่งนอน
ยืนเดินนั่งนอนครับ
เราสามารถไปพิจารณาอารมณ์อื่นได้ไหมครับ
พิจารณาอารมณ์อื่นได้ไหมหมายถึงอะไรนะคุณเจครับ
ถ้าเราพิจารณาอิริยาบถของพระครับ
ครับครับ
แล้วเราสามารถไปเจริญ ต่อพระอื่นได้ไหม
จริงๆแล้วอารมณ์เนี่ยเราเนื่องจากว่าจิตมันเกิดหลายขณะเร็วมาก ดังนั้นการที่เรารู้สลับไปเนี่ยไม่แปลก คือหมายความว่าการที่จะมีลมหายใจด้วย เรารู้การเคลื่อนไหวด้วย หรือหมายความว่ากายเคลื่อนไหวใจรับรู้ก็ได้ นึกออกไหมครับ หรือว่าเราจะรู้ทั้งรู้ทั้งไหวก็ได้ ดังนั้นอารมณ์เนี่ยไม่ได้จำกัด แต่เพียงแต่ว่าการที่เราจะรู้ชัด กิริยาที่รู้ชัดของการเดินเนี่ยต้องอาศัยกุศลที่ผูก เขาเรียกนะเชือกก็คือสตินะแล้วก็ส่วนลมหายใจคือหมุดเนี่ยก็คือ ลมหายใจก็คือสติ นั่นหมายความว่าถ้าผูกสติไว้กับขื่อเนี่ยนะสติคือเชือกโทษทีนะแล้วก็ ลมหายใจก็คือขื่อ ถ้าเราผูกเอาไว้คือกุศลเราเนี่ยจิตจะไม่พลิก แต่ถ้าบุคคลไหนที่ยังไม่สามารถมีกุศลอาตาปีเนืองๆแล้วเนี่ยพอเราไปกำหนดเนี่ยถามว่าเรากำหนดด้วยความต้องการได้ไหม เราตรงกำหนดด้วยอาญาณอุเบกขาได้ไหมได้หมดเลยนะคือถ้าเผื่อว่าอุปนิสัยของจิตเราเนี่ยยังไม่มีศรัทธาที่เป็นอินทรีย์ จิตเราจะพลิกได้ง่ายกับความต้องการในการปฏิบัติ นะครับจึงทำให้การปฏิบัติของครูบาอาจารย์เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเราสามารถทำได้หมดเลย แต่เบื้องต้นเราต้องฝึกจิตของเราเนี่ยให้เป็นไปกับกุศลที่มีกำลัง ถึงอาตาปี หลังจากนั้นเราสามารถที่จะไปกำหนดอารมณ์กรรมฐานตามครูบาอาจารย์ที่เรามีอัธยาศัยได้หมด นะครับอย่างที่ผมบอกว่าการกำหนดอารมณ์กรรมฐานเป็นเรื่องสาธารณะ ในคัมภีร์สามารถทำได้หมดแต่เรื่องการฝึกจิตเป็นการแสดงน้อยมากเพราะว่า เป็นยุคของเราเป็นยุค 2565 การฝึกในเรื่องอารัมมณิกภาวนากรรมฐานต้องอาศัยพระสูตรตามลำดับแล้วถามว่าพระสูตรตามลำดับกูตะทันตสูตรคณกะโมคคัลลนสูตรเราอ่านแล้วเรา เข้าถึงในการพัฒนา จิตใจของเราไหมดังนั้นจึงต้องอาศัยอาจารย์ภายหลังบ้างในการที่จะมาต่อยอดเรื่องพวกนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของวิถีนะครับว่า ในการที่จะทำจิตตะนะจิตตวิสุทธิก็คือ1ยกตัวอย่างกสิณก็คือปฐวีกสิณมาบริกรรม หลังจากนั้นเป็นไงครับเอกคตาที่มกุ8มกิ8จะได้อุกานิมิตก็คือภาพที่เราเพ่งก็จะเป็นภาพเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในใจนะครับตรงนี้เป็นบริกรรมภาวนา พอหลังจากนั้นเป็นไงครับเข้าถึงปฏิภาคนิมิตนิมิตตรงนั้น ใสก็คือไม่เหมือนกับภาพที่เป็นองค์นะองค์กรรมฐานแล้ว ขณะเกิดปฏิภาคขึ้นนะครับจิตของเราจะเป็นมหากุศลญาณะ34หรือ มหากริยาญาณะ34คือต้องมีปัญญาเกิดขึ้นด้วย นะครับหลังจากนั้น มาดูนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าถึง ลักษณะของอัปปนานะจะเป็นเอกคตาที่ในก่อนจะเข้าในส่วนของปริอุนุโคเราจะเห็นว่า มหากุศลเปลี่ยนเป็น มหากุศลญาณะ มหากุศลโสมนัสญาณะ32ตรงนี้เป็นโสมนัสแล้วเพราะว่าการที่จะเข้าสู่ลักษณะของปฐมฌานจิตต้องเป็นโสมนัสนะครับเพราะเรื่องขององค์ฌานด้วย นะครับก็ตรงนี้เป็นเรื่องของจิตตวิสุทธิเป็นการ ข่มแบบตทังคปหานและวิคัมพนะปหานนะครับตรงนี้เงื่อนไขก็คือจะต้อง มีองค์บริขาร7มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นห้อมล้อมไว้ถึงจะเรียกว่าจิตตวิสุทธินะครับแล้วก็ สุดท้ายท่านบอกว่าสมถยานิกะบุคคล ที่จะมีสภาวะของจิตตวิสุทธิได้จะต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นคือองค์มรรค7นะครับที่เป็นบริขารห้อมล้อมสมาธิเรียกสมาธิตรงนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิหรือจิตตวิสุทธินั่นเองนะครับ มีคำถามไหมครับวันนี้เราก็ได้2วิสุทธิก็คือศีลวิสุทธิและจิตตวิสุทธินะครับ ครับทุกคน
ตอนที่เป็นปุพพภาคมรรค
ครับปุพพภาคมรรค
ทำไมท่านไม่เรียกสมาธินั้นว่าเป็นสัมมาสมาธินะ
ปุพพภาคมรรคตรงนั้นก็แล้วแต่ว่าเราเจริญสมาธิหรือยัง เพราะว่าจริงๆถามว่าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นเนี่ยต้องรอให้เกิดสมาธิทีหลังหรือสมาธิเกิดขึ้นได้ ต้องสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นนะเป็นสัมมาสังกัปปะใช่ไหมครับถามว่าต้องรอให้ถามว่าสมาธิเบื้องต้นที่เป็นบริกรรมก็เกิดได้นะ แต่นั้นหมายความว่าอะไรที่เกิดต่อจากสัมมาทิฏฐิ สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าสัมมาทั้งหมด คราวนี้จะให้เห็นความแตกต่างของสมถะกับวิปัสสนานิดหนึ่งในเรื่องของจิตตวิสุทธิว่าสมาธิแบบไหนนะที่เป็นส่วนของสมถะแล้วก็สมาธิแบบไหนที่ใช้ เป็นจิตตวิสุทธินะเป็นบาทต่อทิฏฐิวิสุทธิในเรื่องของวิปัสสนาเรามาดูว่า ในส่วนของสมถะครับ ในส่วนของสมาธิเนี่ยจะเข้าถึงอุปจาระและอัปปนาสมาธินะแต่ว่าก็ต้องเป็นบาทนะในส่วนของการเจริญวิปัสสนาที่เราศึกษาในส่วนของตัวปริเฉท9ตอนที่1เรื่องของสมถกรรมฐาน40ก็คือจะเป็นบริกรรมสมาธินะแต่ว่าตัวที่จะเอาเป็นบาทจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเริ่มอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ นะคำว่าเป็นบาทในที่นี้เนี่ยต้องมีความเข้าใจว่าการเจริญอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิเป็นไปเพื่อ อะไรเอ่ย เป็นไปเพื่อวิวัตตะ เพราะว่าจะเกิดจากความเข้าใจเรื่องของสัมมาทิฏฐินะดังนั้นก็คือถ้าเผื่อว่ายังไม่มีความเข้าใจเรื่องของวิวัตตะวิวัตตะแปลว่าอะไร ออกจากวัฏฏะแสดงว่าถ้าไม่เข้าใจสังสารวัฏในส่วนของปริเฉทที่8ที่เราคุยกันเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะเราจะทำให้อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเนี่ยไม่เป็นบาทในการเจริญวิปัสสนาเพราะว่า สมาธิที่ เป็นไปกับวิปัสสนาต้องเป็นสมาธิที่มีองค์บริขาร7ข้างต้น ห้อมล้อมสมาธินั้นไว้สมาธินั้นจึงเรียกว่าสัมมา สมาธินะครับงั้นเรามาดูในส่วนของ สมาธิทั้งสองก็คืออุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธินะเป็นไปเพื่อทำลายอภิชฌาและโทมนัสในโลก นะคำว่าในโลกก็คือขันธ์ห้านะอุปาทานขันธ์ห้าโดยมีสติปัฏฐาน4เป็นเหตุใกล้เพราะว่าในสติปัฏฐาน4มีทั้งสมถะและวิปัสสนา นึกออกไหมเอ่ยกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีกี่ปัปพะ
14
14ปัปพะเป็นอำนาจของสมถะกี่ปัปพะ กี่บัพครับ
อาริย
มีเท่าไหร่เอ่ยอาณาหนึ่งอะไรอีกหนึ่งเอ่ย ปฏิกูลและสัญญาปฏิกูลอมนสิการและปัปพะดังนั้น2อันแล้วก็ที่เหลือ12เนี่ยเป็นอำนาจของวิปัสสนานะดังนั้นจึงทำให้มีสติปัฏฐาน4เป็นเหตุใกล้ของอุปจาระและอัปปนาสมาธิในกรณีที่เป็นบาทของการเจริญวิปัสสนานะครับ เด็กต้องมีอะไรไหมครับ
ปฏิกูลครับอาจารย์
ปฏิกูล
มีทั้งสมถะและวิ
มีทั้งสมถะและวิปัสสนาจริงๆแล้วต้องบอกว่า
วิปัสสนาเป็นไป ใน เบื้องปลาย
ใช่ก็คือเบื้องปลายก็คือหมายความว่าพอเรา ออกมาอยู่ที่คณิกะสมาธิ นะก็คือเราใช้บาทของคำว่าปฏิกูลเนี่ยในการพิจารณา ตามความเป็นจริงแต่นั่นหมายความว่าก็คือปฏิกูลเนี่ยเบื้องต้นนะเบื้องปลายก็คือหมายความว่าใช้กำลังของการที่เราละคลายเรื่องของนิวรณ์ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของสภาพธรรมตามความเป็นจริงโดยใช้ ตรงนี้เป็นบาทได้เขาอาจจะอนุโลมในเรื่องของปฏิกูลในเบื้องปลายเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยด้วยการพิจารณา เพราะว่าปฏิกูลเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ก็จะเป็นไปด้วยอำนาจก็คืออัปปนาคือปฐมฌานนะแต่ว่าออกมาแล้วเนี่ยต้องไม่ใช่อุปจาระต้องเปลี่ยนมาเป็นคณิกะที่เรียกว่า ลักขณูปนิชฌานที่อันหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกครั้งนะครับก็คือสมถะตรงนี้เห็นว่าจะต้องเปลี่ยนอารมณ์นะฮะของสมาธิจากอารัมมณูปนิชฌานนะครับเป็นลักขณูปนิชฌานเพื่อ เป็นบาทในการขึ้นวิปัสสนานะครับคราวนี้เราเคยศึกษามาแล้วนะครับในเรื่องของอารัมมณูปนิชฌานนั่นคือการเพ่งอะไรเอ่ย เพ่งอารมณ์ คำว่าเพ่งอารมณ์ก็คือสติเนี่ยอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอย่างเดียวเช่นลมหายใจเข้าและออก อันนั้นถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนมาเป็นลักขณูปนิชฌาน เราศึกษาแล้วเราต้องพยายามเข้าถึง สภาพที่ความเข้าใจในสมาธิสองอย่างถ้าเกิดว่าเราเข้าใจสมาธิสองอย่างเนี่ยจะทำให้ทั้งสมถะก็เจริญขึ้นวิปัสสนาก็เจริญขึ้นโดยที่ไม่ปะปนกัน ผู้ปฏิบัติ เบื้องต้น นะเวลาที่จะเจริญสมถะทำยังไงเอ่ยไปเพ่งลักษณะ ก็คือไปดูเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเวลาที่เราจะทำสมถะ ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อว่าขณะที่จะขึ้นวิปัสสนาเราก็ไปเพ่งอารมณ์ โดยการเพ่งบัญญัติอยู่ที่ใดที่หนึ่ง นะจึงทำให้ทั้งสองอย่าง จะปะปนกันนะครับคราวนี้ถ้าเผื่อเราเพ่งอารมณ์อยู่แล้วทำไงให้เราสามารถเข้าสู่ลักขณูปนิชฌาน ทำไงครับ ให้สมาธิเป็นยังไงเอ่ย ให้สมาธิเป็นไปกับ สติ ก็คือลดกำลังของสมาธิมาโดยยอม โดยมีทัศนคติว่า ไงครับ การเพ่งอารมณ์แบบนั้นเนี่ย ไม่เป็นไปเพื่อ วิวัตตะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเพ่งไปแค่ไหนก็จะไปพรหมโลก แต่ถ้าเผื่อว่าเราคลายออกมาแล้วก็รู้อารมณ์ตามความเป็นจริง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอเราคลายออกมาปุ๊บเนี่ยจะทำให้สมาธิเนี่ยลดกำลังลงมาตามสติ พอสติที่เคลื่อนไปรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงที่เรียกว่าสติปัฏฐาน สมาธิที่ตามสติปัฏฐานตรงนั้นเรียกสัมมาสมาธิก็คือลักขณูปนิชฌานนะครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ที่เรากำหนดอารมณ์มากขึ้นจากอารมณ์กรรมฐานที่เป็นสมถะ สมถะที่เราเพ่งอารมณ์เดียวพอเรามาดูกายนะมาดูการเคลื่อนไหวแสดงว่าอารมณ์เพิ่มขึ้นหรือยังเพิ่มขึ้นแล้ว อารมณ์เพิ่มขึ้นแล้วแสดงว่าสมาธิเนี่ยละคลายจากการเพ่งแค่อารมณ์เดียว มาตามสติปัฏฐาน แต่กำลังสมาธิจะลดลง ผู้ปฏิบัติที่เจริญสมถะจะไม่ชอบเพราะว่าถ้าเขาเคลื่อนตามสติไปทางตาบ้างไปทางหูบ้างเนี่ยสมาธิเขาลดแล้วก็จะไม่ชอบ แต่ถ้ามีสัมมาทิฏฐิจะรู้ว่าการรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงนั่นแหละเป็นสิ่ง ที่จะเข้าสู่ความเป็นจริงได้นะครับ
แบบนี้เรียกว่าการปรับอินทรีย์ไหมครับอาจารย์
การปรับอินทรีย์ไหมก็ จริงๆแล้วก็ถือว่าได้นะครับก็คือหมายความว่าเราออกจากสมาธิที่เป็นอารัมมณู โดยการที่มาปรารภความเพียร คราวนี้ปรารภความเพียรก็คือต้องมาอยู่กับทวาร ก็คือหมายความว่าทางตาออกไปมีกิเลสเกิดขึ้นแล้วก็รู้แล้วก็กลับมา ก็คือให้การรับอารมณ์ตามความเป็นจริงในส่วนของอินทรีย์สังวร ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการปรารภความเพียรนะก็คือคล้ายๆกับคลายออกมาเพื่อปรารภความเพียรในการเจริญกุศลให้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าอันที่4ก็คือยกฌานจิตตรงนี้แหละเป็นองค์ฌาน5เป็นบาทในการเจริญวิปัสสนา โดยไม่ต้องยกปฏิภาคนิมิตนะครับปฏิภาคนิมิตนี้เป็นแค่เป็นบัญญัตินะครับไม่ต้องเอามาใช้ในการเจริญรู้ความเป็นจริงดังนั้นส่วนองค์ฌานตรงนี้เป็นสภาพธรรมตามความเป็นจริง ดังนั้นสมถยานิกเนี่ยถ้าเผื่อว่าอันหนึ่งที่เราเคยขึ้นเรียนในเรื่องของนามรูป ในส่วนของการยกองค์ฌาน5เป็นบาทพิจารณาขึ้นไปหา รูปธรรมนะก็คือว่าองค์ฌาน5เกิดจาก อาศัยอะไรเกิดเป็นต้นนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของการที่จากสมถะและไปสู่วิปัสสนานะครับเรามาดูวิปัสสนานิดหนึ่งว่า ในวิปัสสนาเนี่ยจะไม่ใช้อุปจาระหรืออัปปนา อย่างที่บอกว่าการที่จะเรียกว่าคณิกะ สมาธิ หมายความว่าไงครับคณิกะสมาธิ เป็นขณะ พอเป็นขณะแสดงว่าที่เป็นขณะได้แสดงว่าต้องยอมปล่อยจากอารมณ์ที่ตัวเองถืออยู่เช่นลมหายใจ พอปล่อยออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยพอสติเคลื่อนไปทางตา สมาธินี่จะตามสติ นะก็คือสติเป็นประธานสมาธิเนี่ยจะ เบื้องต้นก็คือเป็นบาทก่อนแต่เมื่อไหร่ที่ สตินะก็คือทำความระลึกไปเรื่อยๆสมาธิจะกลับเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นคณิกะเนี่ยคณิกะสมาธิเมื่อไหร่ที่มีกำลังเทียบเท่ากับอุปจารสมาธิ คำว่าเทียบเท่าคือกำลังนะฮะแต่ประเภทเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นอุปจาระแสดงว่าเพ่งกี่อารมณ์ อารมณ์เดียว อารมณ์กรรมฐานแต่ถ้าเป็นคณิกะแสดงว่าไม่เลือกอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้หมดนะครับดังนั้นก็คือพอเรารู้แล้วว่า สมาธิในวิปัสสนาคือคณิกะแล้วไม่ใช่คณิกะแบบ เขาเรียกนะบางทีเรามีการรู้สึกคณิกะคือเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยเลยนะครับ คณิกะเนี่ยต้องบอกว่าเผลอๆยากกว่าอุปจาระ เพราะว่าอุปจาระคือไม่ต้องไปกังวลอะไรก็คือเพ่งอยู่อารมณ์เดียว ดูแค่ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็คือแค่รู้ตามความเป็นจริงว่าความฟุ้งซ่านนั่นคือธรรมะ นะครับเสมอกันกับความสงบเราไม่ได้ขับไล่พอเรารู้ไปเรื่อยๆเนี่ยความฟุ้งซ่านจะลดลงนะครับแล้วก็ส่วนการคณิกะเนี่ยที่บอกว่ายากเพราะว่าการที่จะให้สมาธิเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหว สมาธิที่เกิดจากการเคลื่อนไหวเบื้องต้นเนี่ยจะมีอุปสรรค แต่เมื่อสมาธิตั้งขึ้นได้เป็นประธานแล้วเนี่ยจะมีกำลังมาก สมาธิที่เคลื่อนไหวได้จะมีกำลังมากนะครับ นี่เหมือนกันว่าคณิกะสมาธิก็ต้องมีสติปัฏฐาน4เป็นอารมณ์ก็คือทำลายอภิชฌาและโทมนัสเหมือนกันนะครับ เรามาดูว่าวิปัสสนาญาณิกะเนี่ยสามารถเพิกบัญญัติเข้าถึงปรมัตถ์ได้ แล้วแยกรูปกับนามออกจากกันนะครับ สามารถเห็นความเกิดดับได้ทุกทวาร เรามาดูว่า วิปัสสนาญาณิกะเนี่ยคำว่าเพิกบัญญัติเนี่ยพูดโดยอนุโลม จริงๆแล้วถามว่าคำว่าเพิกบัญญัติเนี่ยเดี๋ยวเรามีความรู้สึกว่าเพิกอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ย การเพิกบัญญัติเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อปรมัตถ์ปรากฏ สิ่งที่มีปรากฏเนี่ยบัญญัติจะหายเพราะว่ามีสิ่งที่เข้ามาทดแทน นั้นสิ่งที่เราจะให้เข้าใจถึงสภาวะตรงนี้คือหมายความว่าเราจะต้องเข้าถึงสภาวะปรมัตถ์ให้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปพยายามเพิกบัญญัติ คำว่าเพิกบัญญัตินี่คือพูดโดยอ้อม พูดโดยมีส่วนเหลือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่สภาวะธรรมปรากฏนะฮะบัญญัติตรงนั้นจะหายไป อย่างที่เราบอกว่าอรรถกถาท่านบอกว่าไงครับ ยังปัสสติณตังทิฏฐัง สิ่งใดที่บุคคลเห็นอยู่เห็นอะไรครับ เห็นบัญญัติ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็นแล้ว ยังทิฏฐังณตังตังณปัสสติ แต่สิ่งใดที่บุคคลเห็นแล้ว เห็นอะไรครับ เห็นสภาวะปรมัตถ์ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็นอยู่ หรือเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น ดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้เป็นตัวบอกว่าเมื่อไหร่ที่ปรมัตถ์ปรากฏบัญญัติหาย เมื่อไหร่ที่บัญญัติปรากฏปรมัตถ์ไม่มี นะต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนั้นจึงบอกว่าเพิกบัญญัติเนี่ยโดยอ้อม จริงๆแล้วก็คือปรมัตถ์ปรากฏ คือสติสัมปชัญญะเนี่ยเข้าถึงสภาพปรมัตถ์จึงทำให้บัญญัติถูกเพิกโดยปริยาย โดยที่เราไม่ต้องไปเพิก ถ้าเราไปตั้งใจไปเพิกเนี่ยเราจะไปอยู่กับนิมิตอนุพยัญชนะ หรือบัญญัติกายโดยที่เราพยายามจะเอามันออก แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเอามันออก เมื่อไหร่ที่สมาธิตั้งมั่นและเป็นกลาง ปัญญาจะระลึก ก็คือสติระลึกปัญญาจะตัดสินสภาพธรรมที่เรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะนะครับ แล้วก็การแยกรูปกับนามออกจากกันเนี่ยถามว่า ถ้าโดยสภาวะนะถ้าโดยพยัญชนะเนี่ยเราจะเห็นว่านามะรูปะปริเฉทญาณ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องของสภาวะ เป็นเพราะว่าปัญญายังไม่มีกำลัง พอปัญญาไม่มีกำลังเนี่ยเวลาเห็นรูปก็อย่างหนึ่ง พอเห็นนามก็อย่างหนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากว่าเขายังไม่มีกำลัง พอไม่มีกำลังปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นในลักษณะของวิเศษลักษณะหรือปัจจตลักษณะของนามอย่างหนึ่งรูปอย่างหนึ่งโดยไม่ได้แยกโดยอินทรีย์ยังอ่อน แต่เมื่อไหร่ที่อินทรีย์แก่กล้าขึ้น จากเห็นนามรูปจะเห็นเป็นอะไรแทนนามรูปครับ เห็นสังขาร นะการเห็นสังขารนี่คือหมายความว่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นที่คุยกับคุณเตแพนนะว่านามรูปเนี่ยผมอุปมาเหมือนหัวกับก้อยเคยเห็นเหรียญไหมครับ สมมุติว่าหัวนี่ก็คือนาม ก้อยคือรูป ขณะที่แล้วแต่เราจะโยนเหรียญ บางครั้งก็หัวบ้างบางครั้งก็ก้อยบ้างแล้วแต่เมื่อไหร่ที่เราดูไปเรื่อยๆเมื่อวันหนึ่งที่ ปัญญาเราแก่กล้านะครับหรือว่าปัจจัยพร้อมเนี่ยเราจะเห็น สิ่งที่เหมือนกันของ นามและรูป คือเห็นมุมหนึ่งมุมนั้นเนี่ยมีไม่เยอะหมายความว่าเราจะต้องเห็นนามรูปไปในระดับหนึ่งพอเราเห็น เหรียญบาทที่ตั้ง นะผมอุปมาว่าเหรียญบาทที่ตั้งถามว่าเราเห็นอะไร เขาไม่พลิก เห็นอะไรเอ่ย เห็นอะไรครับ เห็นขอบ ถามว่าขณะที่เราเห็นขอบเราเห็นหัวไหม เห็นก้อยไหมแต่เราเห็นขอบว่าทั้งหัวทั้งก้อยเหมือนกันด้วย ขอบของเหรียญอุปมาเหมือนกับสามัญลักษณะที่ปัญญาเข้าถึงสภาพนั้นเนี่ยหมายความว่าโดยปกติเนี่ยระหว่างหัวกับก้อยกับกลางเนี่ยนะอันไหนง่ายอันไหนยากกว่า กลางง่ายกว่ากลางยากกว่าเยอะนะ นั่นหมายความว่าขณะที่เราโยนไปเนี่ยเราก็จะเห็นหัวบ้างก้อยบ้างแต่เมื่อไหร่ที่ปัจจัยพร้อม เราจะเห็นโดยความเป็นสังขาร สังขารนั้นจะบอกอะไรครับ บอกสามัญญะ แต่ถ้าเราเห็นหัวเราก็จะเห็น หนึ่งวิเศษะปฐวีก็หนึ่งนะผัสสะก็หนึ่งเวทนาก็หนึ่ง อันนั้นก็คือวิเศษะเนี่ยก็จะมีแล้วแต่ลักษณะของสภาพธรรม แต่ทั้งหมดทั้งนามและรูปเนี่ยจะมีสภาพที่เหมือนกันก็คือ สามัญญลักษณะอนิจจลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ อย่างที่บอกว่า ไม่ใช่เป็นการพยายามในการแยกรูปแยกนามนั่นเป็นเรื่องของปริยัติว่าอะไรคือรูปอะไรคือนามแต่สภาวะก็คืออินทรีย์ของก็คือญาณะที่ยังไม่แก่กล้า เราต้องอาศัยญาณะของญาณหนึ่งญาณสองเนี่ยในการที่จะเข้าถึงญาณที่สามในการที่จะดูว่าทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันโดยสภาพของ สังขารนะครับ เรามาดูในเรื่องของวิปัสสนาญาณิกะต่อว่ากระทำอินทรีย์ให้เสมอกันได้ง่ายกว่าสมถะ ตัวนี้คิดว่าทำไมครับ ทำไมวิปัสสนาจึงง่ายกว่าสมถญาณิกะในการปรับอินทรีย์ ปกติเราใช้อะไรปรับอินทรีย์เอ่ย ปกติเราใช้สติแต่ว่าถ้าฝึกสมาธิเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าอะไรนำสมาธินำนะจึงไม่สามารถปรับได้เท่าที่ควรดังนั้นเวลาคนที่อยู่กับสมถะแล้วจะแช่อยู่ในอารมณ์ จะไม่สามารถเดินปัญญาได้เพราะสมาธิเขาจะนำแต่เมื่อไหร่ที่ วิปัสสนาญาณิกะเนี่ยสติจะนำ พอสตินำปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับได้ระหว่าง สมาธิกับวิริยะ เพื่อจะเกื้อกูลกับปัญญาในการที่เห็นตามความเป็นจริงนะในทวารทั้ง6นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าในส่วนของจิตตวิสุทธิในการจะเชื่อมโยงในส่วนของ ทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยเรามาดูว่ามหากุศลจิต8นะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเห็นว่าตัวมหากุศลนี่แหละเป็นส่วนที่จะกำหนดอารมณ์สติปัฏฐานก็คือกายเวทนาจิตและธรรม เรามาดูว่า ในส่วนของตัวมหากุศลจิต8ตรงนี้เนี่ยเป็นอารามณิกะ แปลว่าผู้รู้นะครับก็คือหมายความว่าผู้รู้ตรงนี้เนี่ยรู้อะไร รู้สติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรม ส่วนผู้รู้ตรงนี้ก็คือทำหน้าที่ทำลายอภิชฌาและโทมนัสนะครับพอทำลายอภิชฌาและโทมนัสเรามาดูว่าในอารามณิกะเนี่ยจะมีกองแห่งศีลกองแห่งสมาธิและกองแห่งปัญญาในอริยมรรคมีองค์8เรามาดูว่ากองแห่งศีลก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและก็สัมมาอาชีวะนะครับ ส่วนกองแห่งสมาธิก็คือตั้งแต่สัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิส่วนกองปัญญาคือ สัมมาสังกัปปะและก็ สัมมาทิฏฐินั่นก็คือปัญญากับวิตกนะครับคราวนี้เรามาดูว่าในส่วนของตัว กองศีลตรงนี้เนี่ยก็คือเกิดไม่แน่นอนและก็ไม่พร้อมกันที่เรียกว่า อนิยตโยคีเจตสิกนะครับดังนั้นก็คือในกองแห่งศีลเนี่ยในช่วงปุพพภาคมรรคนะก็คือหมายความว่าศีลเป็นคนตัดกั้นกระแสนะในเรื่องของกายวาจาที่ไม่ดีนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าขณะที่สติปัฏฐานเกิดขึ้นองค์มรรคเท่าไหร่เอ่ย สติปัฏฐานเกิดขึ้นองค์มรรค5ก็เรียกว่าปัญจังคิกมรรคองค์มรรค5ก็คือกองแห่งสมาธิและกองแห่งปัญญา ส่วนกองแห่งศีลตรงนี้ก็คือไม่มีกิจในเรื่องของการภาวนา แต่มีกิจในช่วงเบื้องต้นแห่งการเจริญกุศลนะครับดังนั้นก็คือตรงนี้เป็นองค์มรรค5เรามาดูว่าในส่วนตรงนี้เป็นปาติโมกขสังวรศีลนะครับ ส่วนสติตรงนี้เป็น อินทริยสังวรศีลก็คืออินทรียสังวรนะครับเป็นเรื่องของสติสังวร หลังจากนั้นเรามาดูว่าสัมมาอาชีวะตรงนี้คืออาชีวะปริสุทธิศีลนะครับส่วนปัญญาตรงนี้เป็นปัจจยสันนิสิตศีลนะครับ เรามาดูว่าส่วนของศีลวิสุทธินะก็คือจตุปาริสุทธิศีลนั่นคือศีลที่เป็นบาทแห่งความหลุดพ้นนะครับในส่วนสมาธิตรงนี้นะก็บอกแล้วว่าเป็นคณิกะสมาธิคณิกะตรงสมาธิตรงนี้เลยเรียกว่าจิตตวิสุทธินะครับก็คือแต่ละขณะที่มหากุศลเกิดขึ้นตามสตินะครับจะเรียกว่าคณิกะสมาธิ เสร็จแล้วตัวปัญญาตรงนี้เองนอกจากว่าในส่วนกองแห่งศีลแล้วเป็นส่วนขององค์ของปัจจยสันนิสิตศีลตรงนี้ก็เป็นทิฏฐิวิสุทธิปัญญาที่เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงนะครับ อันนั้นจึงทำให้ส่วนตัววิตกตรงนี้เป็นสภาพที่พิจารณาคือยกสัมปยุตธรรมขึ้นสู่อารมณ์ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่นะนี่เป็นต้นในเรื่องของตัวสัมมาสังกัปปะนะคือวิตก ดังนั้นจะเห็นว่าโยคาวจรที่บอกแล้วเมื่อกี้ว่าองค์มรรค5นะก็คือในเรื่องของสติปัฏฐานนะก็จะมีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะครับกองแห่งปัญญาคือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ อันนี้เป็นส่วนของจิตตวิสุทธินะครับในส่วนที่จะเชื่อมต่อขึ้นมาที่ทิฏฐิวิสุทธินะครับอย่างที่บอกว่าเราจะมีการอธิบาย733 1033ก็คือเราอธิบายในเรื่องของวิสุทธิ7ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขยายเพิ่มเติม นะในส่วนของตัว10ก็คือวิปัสสนาญาณ10อีกครั้งหนึ่งนะจะละเอียดมากขึ้นตอนนี้เนี่ยเอาเราล้อเนื้อความในเรื่องของศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิและทิฏฐิวิสุทธิตามคัมภีร์ วิสุทธิมรรคแล้วก็อภิธรรมัตถสังคหะ